สวัสดีค่ะแม่ๆวันนี้ก็กลับมาพบกับแม่มายูตามเคยที่ช่อง TWINMAMA_MAYU ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของสองแสบนะคะ ก็คือน้องเชอกับน้องชาเนี่ยวันนี้นะคะ ครบ 2 ขวบพอดีเลยนะคะ ในวันที่ 8 สิงหาคมนะคะ ปีนี้ก็ปี 2022 เนาะเพราะว่าเด็กๆเกิดตอน 2020 ค่ะ ตอนนี้ 2 ขวบครบพอดีเลยนะคะ เมื่อเช้านะคะเราก็ได้ไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญไปทำสังฆทานนะคะ ให้พระที่วัดเนาะแล้วหลังจากเสร็จจากนั้นนะคะ เราก็เหมือนกับว่ามีของพวกของใช้ของกินแบบแห้งอะไรพวกนี้นะคะ บางส่วนนะคะ เอาไปบริจาคนะคะ ให้กับทางเหมือนกับว่า บ้านพักผู้พิการอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งช่วงนี้โควิดเขาก็จะไม่ได้ให้พบเข้าไปพบอะไรประมาณนี้เนาะเหมือนตอนแรกว่าจะให้เป็นอาหารกลางวันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยว่าซื้อเป็นของแห้งเอาไปให้อะไรนะคะ ก็เหมือนกับว่าก็จะได้เหมือนกับว่าปลูกฝังให้เด็ก ๆ รู้จักการทำทาน การให้การบริจาคการทำบุญอะไรอย่างนี้เนาะนี่แหละค่ะแล้วเดี๋ยวตอนนี้เด็กๆก็งีบกันอยู่นะแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นนะคะ เราก็จะมีเหมือนแบบชวนญาติที่เป็นวัยเดียวกันอะไรอย่างนี้นะคะ มาทานข้าวมาอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็จะให้เด็กๆเป่าเค้กค่ะ ซึ่งแม่มายุก็เลยจะเหมือนกับจัด backdrop น่ารักน่ารักเผื่อเอาไว้ให้ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะมาแชร์ไอเดียแม่ๆนะคะ สมมุติว่าใครกำลังเหมือนกับว่าจะจัดงานวันเกิดให้กับลูกๆเนาะแล้วเราก็ยังไม่มีไอเดียเนาะว่าจะจัดเป็นธีมไหนอะไรยังไงเนาะซึ่งของแม่มายูที่จะจัดในวันนี้นะคะ มีกล่องนี้กล่องเดียวเลย กล่องนี้กล่องเดียวนะคะ ซึ่งตัวนี้แม่มายู F มาจาก Shopee นะ ซึ่งร้านชื่อร้าน เดี๋ยวแม่มายูใส่ลิงก์ไว้ให้นะว่าชื่อร้านอะไร ซึ่งแบบจะมีลูกโป่งอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเลยธีมวันนี้นะคะ ที่เราจะเป็นธีมนั้นก็จะเป็นธีมเดซี่นะคะ สีจะเป็นเหลืองขาวอะไรประมาณนี้เนาะแม่ก็สั่งเป็นแบบลูกโป่งสั่งอะไรมาเยอะนี่เห็นไหมนี่ นี่ก็จะเป็นที่เป่าจริงๆมีอยู่แล้ว แต่ว่าเผื่อเขาแย่งกัน นี่ทางร้านน่าจะแถมมาให้ไหม นี่ดูดิร้านน่ารักมาก คือร้านแถมตัวนี้มาให้นะคะ ซึ่งตัวนี้เราไม่ได้สั่งทีนี้พอร้านแถมเลยมีมาอันเดียว เดี๋ยวไอ้สองสามแย่งกันสรุปเดี๋ยวอันนี้มามีใส่เองค่ะนะคะ นี่อันนี้2ขวบนะคะธีมสีเหลืองๆเราก็เลยจะต้องมีเป็นเลข2สีเหลืองเนาะ แล้วก็ นี่นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นพวก prop ต่างๆ อ๋อ ตัวนี้นะคะจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นคำ Happy Birthday นะคะ ตัวยาวๆ เดี๋ยวเราจะเอามาห้อยๆเรียงกันนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาต่อห้อยเรียงกันเป็น Happy Birthday เนาะ ตัวนี้เป็นเซตนี้นะคะ แล้วก็พวกนี้จะเป็นเซตลูกโป่งนะคะเซตลูกโป่งที่เป็นรูปแบบว่าตัวยิ้มยิ้มนะคะ แล้วก็เป็นดอกเดซี่ตัวนี้นะ ซึ่งแม่มายูสั่งมาเป็น 3 เซตนะคะ นี่นะคะเป็นเซตใหญ่คู่หนึ่งนะคะ แล้วก็เซตกลางคู่หนึ่งอยากให้แม่มายูเปิดให้ดูไหมว่ามันไซส์ประมาณไหนอ่ะเดี๋ยวนะ อันนี้เซตกลางเซตเล็ก เดี๋ยวแม่มายูแกะออกมาให้ดูเนาะ อันนี้แยกเป็นประเภทให้ก่อน เอ๊ะแล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเลข2ค่ะเลข2ตัวใหญ่อาจจะให้ถือเป็นลูกโป่งคนละ2อันคนละอันอะไรเงี้ยแล้วนี่ก็น่ารักมากค่ะเป็นหมวกนะคะเป็นหมวกให้สองสาวได้ใส่นะคะเป็นหมวก Happy Birthday นะซึ่งจริงๆใน Shopee มันเยอะมากเลยนะแม่ร้านที่แบบว่ามีของขายลูกโป่งลูกโป่งอะไรเงี้ยทีนี้เรามาเจอตรงนี้ที่แบบของครบพอดีเพราะว่าบางที่อ่ะมันอาจจะไม่ได้พร้อมส่งไงบางที่เราก็ต้องรอ F มาจากเมืองนอกมาจากเมืองจีนใช่ไหมมันจะ take time แบบเป็นอาทิตย์2อาทิตย์อย่างเงี้ยก็เลยจะไม่ทันเนี่ยวันนี้ของมีแค่นี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแม่มายูจะจัดออกมาได้เป็นยังไงคะ นี่ตัวนี้นะคะที่แบ่งเป็นชื่อๆนะคะซึ่งแบบไซส์มันก็น่ารักพอดีเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอามาห้อยกันกับตัวเชือกตัวนี้นะคะแม่มายู plan ไว้ว่าเราน่าจะมีเป็น2แถวนะคะก็คือแถวแรกเป็น happy แล้วก็แถวล่างเป็น birthday เนาะแล้วก็เดี๋ยวมีเลข2อะไรเงี้ย ทีนี้เราต้องมาเรียงกันนะคะมาร้อยกัน ซึ่งตอนนี้เด็กๆก็หลับอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องอยากทำอะไรก็ต้องรีบทำนะคะไม่อย่างนั้นนางตื่นแล้วจะวุ่นวายนะคะ นางตื่นแล้วต้องทำอะไรกันนะคะเราก็จะเซอร์ไพรส์นางนะคะพอนางเข้ามาในห้องนี้ก็จะแบบว่าเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น นี่ดูสิแม่ไม่ได้มีความจริงจังนะคะแต่ว่าสีเล็บ เราจะต้องเข้าธีมนะคะนี่ไม่ได้จริงจังเลยนะคะนะคะสีเล็บ อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะแอบลูกไปทำอีกแล้วนะคะโอ้โหสีเล็บค่ะ เสร็จแล้ว เนี่ยสี นี่นะคะก็ได้คำว่า happy นะคะซึ่งแบบว่าเดี๋ยวนะเราคงต้องมาเกาะ ประมาณตรงนี้ดีไหมเด็กก็น่าจะยืนประมาณถึงตรงนี้ ก็ happy birthday เราก็น่าถ่ายเป็นแนวตั้งไหมหรือเราจะปิดตรงนี้ อ้าว มันมีใส่ P ผิด <laughs> โอ้ยนี่เดี๋ยวแม่มาอยู่ให้ดูไซส์ลูกโป่งนะคะซึ่งตอนนี้เราเอาซื้อออกมา3ไซส์เนาะนี่ไซส์ลูกโป่งไซส์แรกจิ๋วๆเดี๋ยวเราจะมาเป่ากันนะนี่คือไซส์เล็กนะคะไซส์เล็กแล้วนี่ก็คือไซส์กลาง ชะดา น่ารักไหมแล้วก็อีกไซส์หนึ่งคือเป็นไซส์ใหญ่นะ ซึ่งแบบใหญ่มาก เฮ้ยคือไม่คิดว่านางจะใหญ่ขนาดนี้นะคะแล้วเดี๋ยวลองมาเป่ากันนะว่าพอเป่าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงเนอะ นี่ เอาไซส์เล็กก่อน นี่อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะคำนะคะก็เป็น happy เนาะแล้วก็ birthday แล้วเดี๋ยวเราเอามาใส่กันนะคะว่าจะใส่ระดับตรงไหนยังไงเนาะ ทำด้วย นี่ให้เอาไปนะเอาไปเอาไปง่ายเพราะว่ามันอาจจะเอามานี่มันได้การเนี่ย นี่ ลูกโป่งเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราเริ่มมาตกแต่งกันเลยค่ะ ซึ่งก็เลยเดี๋ยวจะเอาเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ลองเทียบดูเนาะ นี่เรามีเก้าอี้ตัวนี้ เก้าอี้2ตัวน่ารักมากนะคะ แม่ได้มาจากไอเกียเนาะ ซึ่งแบบกิ๊บเก๋มาก ประกอบก็ง่าย แล้วก็เบาด้วยนะ นี่ค่ะ โต๊ะที่ไว้คู่กันเนาะ ซึ่งแบบเอาจริงผู้ใหญ่นั่งได้เลยอะเนี่ย แม่นั่งได้เลย เออ น่ารักน่ารักมาก เนี่ยเอาไปนั่งทำแบบวาดรูประบายสีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มาใช้ประโยชน์อย่างอื่นด้วย เสร็จแล้วค่ะแม่ๆซึ่งแบบก็ happy มากเลยนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ในธีมมากเลยเนาะ แล้วก็มีลูกโป่งใช่ไหมมีลูกโป่ง แล้วก็ตอนนี้เราก็มีเค้กเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นธีมเดียวกันนะ ส่วนตัวนี้แม่ก็จะมีเป็นเหมือนแบบป้ายอะคริลิกปักไปนะคะ ซึ่งตัวนี้ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วนะ แล้วก็ของเก่ามาใช้นะ ก็จะเป็นของเชอและของชานะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวถ้าใครสนใจตัวป้ายอะคริลิกถามแม่มาได้นะ เดี๋ยวแม่แปะลิงก์ให้นะคะ โอเค ก็ตอนนี้ก็ happy มากๆเลยนะคะ ก็ทำเองทั้งหมดเลย แล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมดจริงๆอ่ะน่าจะไม่ถึงหลักพันด้วยนะ ที่เราซื้อลูกโป่งแล้วก็มีแบบสั่งเค้กเข้ามาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งใครมีจริงๆเรามี reference เค้กไปอย่างเงี้ยเราก็สามารถให้ร้านเค้กทำได้เลยนะ แล้วน้องยังเล็กๆจริงๆมันไม่ได้กินเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแบบสั่งประมาณครึ่งปอนด์อะไรอย่างงี้ได้นะคะ แล้วก็เนี่ยอย่างแม่มายูก็สั่งครึ่งปอนด์เป็น2ปอนด์ไปนะคะไอเป็นครึ่งปอนด์2ก้อนมานะคะ เพื่อที่จะให้เชออันนึงชาอันนึงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่แหละก็ budget ไม่ได้เสียเยอะด้วยนะ น่าจะหมดไปไม่เกินหลักพันนะคะ นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะสองแสบจะตื่นเต้นไหมนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นไอเดียให้กับแม่ๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเหมือนกับว่า ไอเดียในการจัดงานวันเกิดให้ลูกเนาะจะเอาธีมไหนสีอะไรดีนะคะ ก็เผื่อจะเป็นไอเดียหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวยังไงแม่มายูจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ ก็ยังไงถ้าถูกใจคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่มายูเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพวกเราด้วยนะ อย่าลืมติดตามครอบครัวพวกเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้ยังไงแม่มายูจะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ชมกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะไปเซอร์ไพรส์สองแสบก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย